สวัสดีครับผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Korat Society พบกับผมเช่นเคยครับกฤษดาพัฒน์ด่านกระทูกวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการ ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์COVID-19 จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สนับสนุนรายการโดย โรงกาแฟนายช่างซัปปะดูรีสอร์ทรินคิง
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายณัฐวัฒน์เสียงกุลานะครับเป็นช่างตัดผมแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Formencutz ตอนนี้ก็จะเป็นสาขาที่2นะครับจะเป็น Formencutz Exclusive ครับผมสาขาแรกเนี่ยร้านจะค่อนข้างเล็กเรื่องที่จอดรถแล้วก็เรื่องบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยครับในร้านจะต่างกัน ผลกระทบเรียกได้ว่าทุกด้านเลยครับพี่รายได้นี่ก็จะหายไป 100% เลยแหละครับกำลังใจคนในทีมอย่างเงี้ยครับรายจ่ายเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรายังต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายค่าเช่าเหมือนเดิมครับผมก็ยังโชคดีนะที่เจ้าของตึกครับใจดีเขาก็ลดค่าเช่าให้ ตอนแรกเลยมืดๆกันอยู่กันนะครับแต่เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับช่างบางคนก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านกันเขาก็ไปตัดตามบ้านอะไรครับจะพกกระเป๋าหนึ่งใบอย่างเงี้ยไปตัดที่บ้านคุณได้ทุกปัญหามันจะแบบมีโอกาสอะไรของมันอยู่แล้วเลยลองคิดตัด Delivery ดูแล้วก็ลองโพสต์ดูก่อนเพราะใจหนึ่งเราก็กลัวเหมือนกันเรื่องความสะอาดเรื่องอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ลอง test เรื่องความสะอาดพอผ่านปุ๊บเราก็ลองออกตัด Delivery ดูโชคดีที่แบบเรามีโปรไฟล์ในเรื่องของความสะอาดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วตอนที่ผมไปตัดลูกค้า Delivery ตามบ้านอย่างเงี้ย คือได้ลูกค้าใหม่มาประมาณ 70-80% เลยดีที่เราสร้างช่องทางไว้ให้ลูกค้าได้เยอะลูกค้าเลยติดต่อเราได้ง่ายจากลูกค้าประจำเราเขาก็จะบอกต่อกันเวลาเราไปเขาให้กำลังใจเราเขาให้ทิปเราแบบเหมือนเขาเข้าใจเราผมก็จะรับอยู่ประมาณวันละประมาณ7คนก็ถือว่าเป็นช่องทางที่แบบดีเลยชอบแต่ติดอย่างหนึ่งที่แบบเก้าอี้อย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่เก้าอี้ barber ไม่ใช่เก้าอี้ตัดผมความสูงอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เราตัวสูงเนี้ยเราก็ต้องก้มแล้วก็ในเรื่องของที่วางอุปกรณ์อย่างเงี้ยครับพี่ก็เหนื่อยเหนื่อยมากทำคนเดียวก่อนครับผมพอมันมีลูกค้ามีอะไรเงี้ยมาก็ค่อยๆกระจายสายงานกันไปพอหลังๆเยอะเกินอย่างเงี้ยเราก็จะไปรวมกันแบบนัดลูกค้า10คนอย่างเงี้ยก็จะไปรวมกัน ส่วนราคานี่เราก็จะอยู่ประมาณนี่แหละครับประมาณ300ถึง400ต่อหัวการเดินทางมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันของผมนะที่ผม save เลยคือใส่ถุงมือแล้วก็มีแช่อุปกรณ์จะแช่หัวต่อหัวเลยถุงมือใช้แล้วก็จะทิ้งผ้าคลุมใช้แล้วก็จะเปลี่ยนที่รองคอเราก็จะทิ้งอยู่แล้วเจลแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเราก็มีอยู่แล้วปกติเงี้ยผมก็จะมีพวกเครื่องอบค่า UV ในตอนเย็นตอนกลับมา คือเครียดนะผมเครียดที่ช่างในทีมอะไม่มีรายได้เราเป็นห่วงเขาอะพอ มันมาถึงแบบค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเราก็มาเครียดตัวของเราเองเหมือนกันนะ อยากให้คิดบวกอะครับถ้าเราคิดอะไรที่มันดีครับมันจะ มีช่องทางของมันอยู่แล้วอย่างอนาคตเนี่ยผมก็คิดว่าการตัด Delivery ก็จะเพิ่มขึ้นนะหนึ่งเลยช่างไม่ต้องลงทุนเยอะมีฐานลูกค้ามีกลุ่มลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดร้านเองก็ได้วันหนึ่งตัด 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยหน่อยแต่ว่า ก็ได้เหมือนกันเรื่องการเก็บเงินเนี่ยสำคัญเลยจากใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายกินเที่ยวอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะพอมาเจอกันอย่างนี้แบบรู้สึกสำนึกอะเก็บออมรู้จักใช้อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นประโยชน์เขาไม่ต้องไปเปิดร้านอย่างเงี้ยพี่เขาทำอยู่ในบ้านเขาก็ทำส่ง ลดค่าใช้จ่ายไปเหมือนกันนะแล้วคนก็ อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนผมบางคนนี่ระยะเวลาเดือนกว่าเนี่ยตกงานแล้วมันแบบไปทำพวกยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันคอนเทนต์ดีอะไรดีมันก็บูมขึ้นมาบางคนก็ท้อแต่ว่าบางคนมันก็ทำให้แบบเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆถ้าเกิดเราคิดบวก อาจจะต้องใช้เวลานะหลังจบโควิดเนี่ยคนใช้จ่ายอาจจะมีเยอะเลยช่วงหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยอึดอัดเหมือนกันนะแบบเฮ้ยอยากกินอยากใช้อะไรอย่างเงี้ยครับเศรษฐกิจประเทศก็พูดยากอะพี่มันอยู่ที่รัฐบาลนะครับที่เขาจะบริหารเงินยังไงต้องปรับตัวนะครับ ก่อนเข้าร้านผมจะทำอ่างล้างมือแล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลวางอยู่ข้างหน้าตัววัดยิงอุณหภูมิครับไว้เช็คลูกค้าเหมือนกันเรื่องชุดก็จะเป็นชุดแบบชุด PPE อย่างเงี้ยใส่แล้วมันก็กันผมด้วยแล้วก็เท่ด้วยคือเราก็อยากให้ดูสะอาดเนี่ยครับให้ลูกค้ามั่นใจเราเต็มที่กับลูกค้าครับก็จะปรับเปลี่ยนเวลาอย่างปกติจะเปิด 11 โมงเนี่ยผมก็จะเปิดที่นี่ 9 โมงที่ 30 กันยาจะเปิด 10 โมงคนที่จะมาที่ร้าน Formencutz Exclusive เนี่ยโปรตอนนี้ตัด 250 แล้วก็สระฟรีส่วนที่ร้าน 30 กันยาเนี่ยก็จะเหมือนกันวันที่ 3 พฤษภาถึงสิ้นเดือนมิถุนา ร้านตัดผมนะครับ Formencutz เนี่ยจะมี 2 สาขา สาขาแรกจะอยู่ถนนสุรนารายณ์ซอย 11 สุดซอยเลี้ยวซ้ายประมาณ 10 เมตรจะร้านสีเขียวๆส่วนอีกร้านหนึ่งจะอยู่ถนน ช้างเผือกตรงข้ามกับโรงแรม V1 เลยส่วนที่จอดรถเนี่ยจะอยู่หลังเซเว่นเราเช่าไว้โทรจองนะครับที่เบอร์ 064-479-6656 ติดต่อทางเพจ Facebook ส่วนตัวหรือว่าเพจร้านได้เลยครับและเปิดทำการตอนนี้จะเปิด 10 โมงปิด 3 ทุ่มครับจะรับลูกค้าสูงสุดนี่จะ 2 ทุ่ม มาตัดผมกันเท่ๆได้ที่ร้าน Formencutz ทั้ง2สาขาเลยนะครับจะเป็นการตัดผมที่โคตรใส่ใจเลยจริงๆก็ฝากร้านตัดผม Formencutz ทั้ง2สาขาเลยนะครับ
ผลกระทบจากสถานการณ์COVID-19 จะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจได้มีการปรับตัวกันมากขึ้น และผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นที่ไหน อย่าลืมติดตามชมรายการโคราชโซไซตี้สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ